เหลืองหอมครับ สวัสดีครับครัวเที่ยงนามื้อนี้เสนอเมนูปลาเข็ง หมักซอสจัดไปครับ ไปปรุงก่อนเลยครับ รสดีใส่เลย ชูรสใส่เลย น้ำมันหอยใส่เลย ซีอิ๊วขาวใส่เลย ซอสฝาเขียวใส่เลย พริกไทยป่น ใส่เลยครับ แล้วก็เขย่าครับ ให้แต่มันเข้ากันครับ ให้น้ำซอสมันละลาย ให้พริกไทยมันเข้าไปในเนื้อปลา แล้วก็พร้อมแล้วครับหมักปลาเค็งเสร็จแล้ว ข้างกระทะครับ น้ำมันครับเป็นน้ำมันหมูครับ ใส่เลยครับ น้ำมันหมูเจียวนะครับ เจียวไว้ รอให้เดือดครับ ครับผมผมจะบอใส่แป้งนะครับ จะไม่ชุบแป้งกรอบนะครับหรือว่าแป้ง แป้งนี่ยังก็ไม่รู้ครับแป้งกรอบครับจะบ่ชุบครับ จะทอดแบบนี้เลยครับ มือครับหน้าตาที่เป็นยังไงครับ ใส่ไฟแห้งครับให้กระทะให้ ให้น้ำมันเดือดเลยครับ แล้วก็ เอาปลาเข็งหรือว่าปลาหมอใส่ลงไปเลยครับ พยายามอย่าเอาน้ำหมักมันลงนะครับ ใส่เลย ปิดฝาเลยครับ รอครับ เปิดฝาครับ โอ้ เหลืองหอมครับ ปลาเข็งหมักซอส ทอดกรอบครับ